5 กลยุทธ์ในการตื่นนอนแล้วไม่ให้หลับงีบต่ออีกเลยนะคะ ข้อ1นะคะ ตั้งปณิธานก่อนนอนเลยนะคะ ว่าเราจะตื่นนอนให้เช้านะคะ แล้วก็จะไม่หลับต่ออีกนะคะ ก็คือเขาบอกว่าความคิด สุดท้ายก่อนนอนนะคะ จะเท่ากับความคิด เริ่มต้นในเช้าวันตื่นนอนนั่นเองนะคะ เราคิดยังไงเราตั้งเป้าหมายยังไง มันก็จะเซตร่างกายให้เราทำอย่างนั้นนะคะ ข้อที่2นะคะ เมื่อเราตื่นมาเนาะตั้งนาฬิกาปลุกแล้วนะคะ เขาบอกให้ตั้งนาฬิกาปลุกไว้ห่างจากมือเราเอื้อมถึงนะคะ ก็คือให้วางที่มุมปลายเตียงห้องนอนเลยนะคะ จะทำให้เราไม่ไปกดสนูซนั่นเองนะคะ ข้อที่3นะคะ ให้เราตื่นขึ้นมาดื่มน้ำ1แก้วนะคะ เพราะว่าการดื่มน้ำตอนตื่นนอนเนี่ยจะทำให้เรารู้สึกกระปรี้กระเป๋านะคะ แล้วก็ลำไส้ของเราระบบต่างๆของร่างกายจะตื่นตัวนะคะ ไม่หลับอีกต่อไปนะคะ ข้อที่4นะคะ แปรงฟันเลยนะคะ ก็คือ การแปรงฟันจะเป็นการกระตุ้นประสาทสัมผัสเนาะทำให้เราตื่นตัวแล้วก็ รู้สึกกระฉับกระเฉงกระปรี้กระเป๋าเช่นกันนะคะ ส่วนข้อที่5นะคะก็คือออกกำลังกายตอนเช้านะคะ ก็คือจะทำให้ร่างกายของเราทั้งหมดนะคะ นั้นมีการตื่นตัวจริงๆนะคะ แล้วก็จะทำให้เรารู้สึกได้รับฮอร์โมนแห่งความสุขและความสดชื่นนะคะ เราก็จะไม่ งีบหลับหรือว่าเหงาหลับระหว่างวันอีกต่อไปนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบนะคะ สาระความรู้ดีๆนะคะ ในคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เหมียวด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ